ไปไหนเนี่ย ฮะ ไปเที่ยวไหนเนี่ย เออเที่ยวคลองเที่ยวน้ำคลอง มาสวยๆลิ้นฟ้า ยอดลิ้นฟ้าต่อยอด ฝนตกมาหลายวัน ลิ้นฟ้าหมากเล่นไม้ นี่ก็สุกแล้วมะม่วงเนี่ยสุกแล้ว สุกเกือบจะหมดแล้ว อันนี้ก็ เพิ่งจะ ลูกโต สามฤดู เนี่ยกำลังจะออกใหม่อีกแล้วนะ ลูกกำลังโตแล้วนะ ได้กินรอบสองรอบสาม เนี่ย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  ลูกใหม่ๆเลย เออ ออกอีกแล้ว มะม่วงออกอีกแล้ว ได้กินตลอด เนี่ย เฮ้ย มาเที่ยวคลองแต่เช้าเลยเนาะ น้ำคลองแต่เช้าเลย คลองแต่เช้าเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ โอ้ย ม่วงห้าวมะนาวโหมะนาวโห ลูกดกจังเลยเนี่ย ไปไป เริ่ม อย่างนี้แหละ ปลูกไว้กินเอง ใครผ่านไปผ่านมาก็เก็บกินได้ครับริมคลอง พื้นที่ของสาธารณะ ไปไป ยังไม่ได้กวาดเลยที่นั่ง มะม่วงสามฤดู ออกแล้วออกออกลูกแล้ว รอบสอง ออกลูกเป็นครั้งที่สองแล้ว วันนี้วันหวยออกวันที่สอง เดือนพฤษภาไปไปไปเร็วๆดอกไม้สวยๆหนึ่ง ไม้สวยๆเหลืองทอง ทองอุไร อืมเออ มาช่วยยายเขาเปิดร้านโอ้ยมาบีบแตรเล่นเลยไว้ บีบแตรเล่นเลยพอแล้วพอแล้วแบตหมด โอ้ย ยายก็เปิดร้านวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย น้ำอัดลม เนี่ย หน้าโรงพยาบาล สะพานเขียววิเศษชัยชาญเนี่ยตรงเนี้ย หน้าโรงพยาบาลตรงเนี้ย ร้านข้าวแกง ครับ ข้างๆบ่อเนี่ย ไปลงพาไปเติมน้ำมันก่อน ครับถึงร้านแล้วครับ ยายก็เปิดร้านเนี่ย ไปไหนอะไปไหนนั่นน่ะ รถรถ เออ ก่อนออกจากบ้านต้องใส่แมสอย่างนี้แหละครับ ใส่ให้ชิน ไหนไหนไหน วายุครับ ยกโป้หน่อยสิ เดี๋ยวช่วยยายเปิดร้านวันนี้นู่น ไปแล้วครับ น้ำอัดลม ครับ นู่นไปแล้ว เอ้ย ยายเปิดร้าน ไหนไหนไหนตัวเล็ก วายุครับ นะ นี่นะครับ ต้องหาเลี้ยงชีพไปอย่างนี้แหละครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ขายไป ขายน้ำอัดลม น้ำขวดด้วยครับ แอลกอฮอล์ล้างมือก็มีครับ ครับ หน้าโรงพยาบาลนี่นะ นะครับ การ ที่สะพานเขียวนี่นะครับ เติมน้ำแข็งแต่เช้า แช่เย็นให้ลูกค้า ไหนตัวช่วยอ่ะ ไปแอบอยู่ไหนคนช่วยอ่ะ มาช่วยยายอ่ะขายน้ำอัดลมอ่ะวันนี้ แค่นั้นแหละ น้ำแข็งหมด ซื้อมา ไหนตัวช่วยอ่ะ หันหน้ามาทางนี้ดิ <laughs> นี่สะพานเขียวเนี่ย กินน้ำ <laughs> ก็กินน้ำแต่เช้าแท้ โอ้ยกินน้ำแต่เช้าแท้ ขอโทษด้วยครับเด็กใส่แมสไม่ได้ <laughs> ไม่ถนัด เฮ้ย เท่งเลยเว้ย แง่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  แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้หนูวายุด้วยครับ วายุครับ เด็กสร้างครับ เพื่ออนาคต ว่าเขาจะทำยังไง วันนี้วันอะไรวันที่สอง ฮะ
วันอาทิตย์
อาทิตย์ที่สอง
ที่สอง
ครับ วันอาทิตย์ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้แล้วครับสวัสดีครับน้ำแข็งมาแล้วครับ แข็งมาแล้วครับ เอากันไหม ไหน น้ำแข็งกันแล้วลึก
เดี๋ยวนอนเลอะเองนอนเลอะเอง
ถ่ายทัน
ไม่ไม่
นี่จะเอาจะเอาน้ำอะไรนั่นน่ะ ฮะ เอาน้ำอะไร ไหนช่วยดิ
เดี๋ยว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 
ไปให้ลูกค้า ลูกค้าประจำ ตอนนี้ ตรงนั้นน้ำแข็งเขาเอามาส่งแล้วครับ วันละลังก็ยังดีครับ
ไม่ต้องไม่ไม่เล่น
ไหน
ถ่ายคลิป
ได้
เอาน้ำลาย
น้ำเขียว
น้ำเขียว
พ่อค้าไง พ่อค้าเหรอ ฮะ พ่อค้าไง ไม่ช่วยตอนไม่ช่วยเติมพ่อค้า คนไง คนเหรอ ของแค่นี้ ร้อนเออ กินป่ะกินน้ำแข็งได้เปล่า น้ำแข็ง ได้บ้าง ได้ป่ะคะ ใส่ ขายได้ อะไรนะจาม รอรถ ได้ได้
อายอาย
อ่า
ไปกินน้ำ เย็น
ขายแจกฟรีเลยนะป้ายี่สิบบาท